เรื่องสั้นสอนใจ ห้าสิบ ผลบุญเปลี่ยนชะตา ชายคนหนึ่งมีอาชีพขายสินค้าเร่ร่อนตามเมืองต่างๆ วันหนึ่งเขาได้ไปหาหมอดูที่มีชื่อเสียงที่ผู้คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นหมอดูเทวดา เพราะทายแม่นราวกับตาเห็น หมอดูทำนายตามรูปลักษณ์ราศีแล้วกล่าวว่า ท่านนั้นได้เสียมารดาตอนเจ็ดขวบ จากนั้นชีวิตจะต้องเหน็ดเหนื่อย ตรากตำลำบากไม่อยู่กับที่จากนี้ชีวิตของท่านจะตกต่ำและอายุสั้น ตัวเขารู้สึกเสียใจมาก จึงนำข่าวนี้ไปบอกกับคู่มั่น เพื่อขอถอนมั่น เพราะไม่ต้องการให้ฝ่ายหญิงลำบาก ขณะที่เดินทางอยู่ชายป่า เท้าของเขาได้สะดุดกับห่อผ้า ซึ่งภายในมีทองคำและเงินเป็นจำนวนมาก ด้วยใจที่ซื่อสัตย์ เขานั่งรอที่โคนต้นไม้ เพื่อรอเจ้าของมารับ เมื่อคืนทรัพย์แก่เจ้าของแล้ว แม้เจ้าของทรัพย์นั้นจะมอบเงินให้แก่เขา แต่เขาก็ยังไม่ยอมรับ ซึ่งต่อมาระหว่างการเดินทาง ฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก เขาจึงเดินเข้าไปพักในศาลาร้าง แต่ในศาลามีหญิงวัยรุ่นอยู่ก่อนแล้ว เขาจึงยอมตากฝนถึงรุ่งเช้า เพื่อไม่ให้เกิดข้อครหา เมื่อเดินทางถึงบ้านคู่มั่น เขาจึงเล่าเรื่องราวชะตาของเขาให้ว่าที่พ่อตาฟัง ท่านประทับใจในเจตนาดี และยืนยันการแต่งงานให้จงได้ วันหนึ่งด้วยความกังวลต่อชีวิตในวันหน้า เขาได้เดินเล่นไปที่หน้าบ้าน และได้เห็นลูกไฟหล่นลงมายังมุมกำแพงหน้าบ้าน เป็นเช่นนี้ถึงสามครั้ง เขาจึงตัดสินใจขุดดูบริเวณนั้น จึงได้พบกับทองคำเกือบเจ็ดร้อยแท่ง และเงินเป็นจำนวนมาก เขากลายเป็นคนร่ำรวยที่สุดในเมือง เมื่อคิดถึงคำทำนาย เขาจึงเลิกศรัทธาในคำทำนายเสีย แล้วช่วยเหลือจุนเจือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลาย วันหนึ่งพระอาจารย์จี้กงทรงวิปลาสได้มาบอกบุญเพื่อขอสร้างสะพานแก่เขา ท่านจึงได้เขียนกรก้างกำแพงว่า ครั้งหนึ่งฝั่งทำนาย ทายจะยากจนลำบากเหลือ บัดนี้กลับร่ำรวย เงินเหลือเฟือ เพราะเคยเอื้อเฟื้อมีมโนธรรมคืนทรัพย์และไม่ล่วงเกิน เขาจึงได้สำนึกว่าที่ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงจากยากจนเป็นร่ำรวย คงเป็นเพราะผลบุญที่คืนห่อทองและมีมโนธรรมสำนึกต่อหญิงสาวที่ติดฝนในศาลเจ้า ดังคำกรที่พระอาจารย์จี้กงได้เขียนไว้ เขาจึงนิมนต์พระอาจารย์จี้กงเข้าบ้านเพื่อบริจาคเงินสร้างสะพานตามบุญสัมพันธ์ด้วยความเต็มใจ ชะตาชีวิตแม้จะเลวร้ายสักเพียงใด แต่หากหมั่นสร้างบุญมีจิตใจมโนธรรมที่ดีงาม ชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีได้ จากเรื่องสั้นสอนใจ สุขใจชะลอวัยร่างกายแข็งแรง